ขอจนจอเกือบแตกขอบคุณครับ ขอบคุณแม่บีนะครับ ไม่เจอกันนานเลยน้อง วันนี้ไม่มีแรงพูด รถใครวะนะ สวัสดีครับสวัสดีแม่ๆนะครับ สู้สู้ ไม่เก๋ครับน้องเป็นไงบ้าง ทำอะไรจ๊ะ ตอนนี้ นั่งเล่นอยู่ ที่ทำงานนะครับ รอมาเข้าเวรรอมาเข้าเวรนะครับ พอดีมีงานตั้งแต่ช่วงบ่ายผมก็เลยขี้เกียจกลับ ผมขี้เกียจกลับผมก็เลยมานั่งรอเลยครับรอเข้าเวรต่อเลย ก็เลยมานั่งรอที่ตู้ว่ามันกลับมันไกลครับไหนๆก็ได้อยู่ในพื้นที่ทำงานแล้วก็เลยรอเลย สวัสดีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีแม่ๆทุกคนโอ้โหแม่ๆกดช่วยกดหัวใจให้ เยอะมาก คนดูจะ200แล้ว โอ้คนดูจะ200แล้วคนดู200แล้ว เปิดได้บ่ รู้ว่าเปิดบ่ได้นี่เดียว
ทำให้เขายังอ่ะ
ยังเลยผมไม่ครบเลยเนี่ย
ทำเร็ว
แล้วไลฟ์สดอยู่
เฮ้ยจะได้ทำด้วยเลยเนี่ยเขาต้องการทำอะไรอ่ะเอาบัตรประชาชนใครอ่ะ
สี่คนไม่ต้องมาให้เขาทำให้
ให้เขาทำให้
ใช่
ให้ใครล่ะทำ
ให้นี่แหละที่ผ่านมานี่แหละทำ
ผ่านไปผ่านมานี่เหรอ
ใช่
เราก็ไปหาสาวคาราโอเกะที่มียังไงแต่ละคนที่มีนั่นว่างๆ
ให้เขาทำให้ใช่ไหม
อืม
8 คนอ่ะของเรา2 คน
อืม
มันเป็นแบบประเมิน
นะ ความพึงพอใจนี่เหรอ
แมนความพึงพอใจ
ต้องใช้โทรศัพท์เขาสิ
แมนต้องใส่โทรศัพท์ของเพื่อนเฮ็ดครับ
นะ
สวัสดีครับฝนตกฝนไม่ตกครับวันนี้อากาศร้อนมากเลย มาหาลูกชายกันหมด <laughs> ว่าดอมเงียบมาก
เออ
สวัสดีครับสวัสดีแม่ๆทุกคนนะครับ
เออค้นหาอุปกรณ์
สวัสดีครับ แอร์ ใช้ได้ไหมคะ แอร์ใช้ได้ครับแอร์ตัวนี้แอร์เปิดได้ปกติ ใช้ได้ครับ สวัสดีสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้นะให้ได้นะครับ ส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้ หมู่โจได้นะครับ สวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยเด้อ ที่เงียบเพราะแม่ฝนกินทุเรียน <laughs> จะไปกูปิดโตเกียวไหมครับ เดี๋ยวต้องรอก่อนรอแบบผมวางแผนก่อนนะครับผมอยากไปแหละอยากไปทุกรอบเลยครับ <laughs> อยากไปขึ้นไลฟ์สดทุกรอบเลย เดี๋ยววางแผนการทำงาน ให้มันไม่มีผลกระทบ ต่อ งานหลักผมด้วยอะไรเงี้ยครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ น้องแอนน่าจะ น้องน่าจะนอนพักนะครับเพราะว่าน้องเพิ่งผ่าตัดศัลยกรรมมานะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณแม่บีครับผมที่ส่ง mini heart ให้นะฮะ
ปากคลอง แบบเชียงตรง
หน้าเหมือนกันมาก <laughs> ใช่ แม่แม่บอกก็
แจ้ง122อ่ะไป ป15ก6ตรงไอ้ไทยประกันบางปูนอ่ะไทยประกันอยู่ซ้ายมือ ถ้าใครจะ ตรงไทยประกันอ่ะ เห็นไหมตรงอยู่ซ้ายมือ ก่อน ตรงไฟฟ้าแล้วแบบแถวนั้นแหละมีไทยประกันอยู่
เรื่องอะไรนะพี่
ไม่ไปหาใคร
ไทยประกันชีวิตหรือ
ประกันกบประกันกบ ตรงสองก็บอก
ตอบเลย
ตรงสองก่อนหน้าประกันกบที่เรากูประกันกบบางปูนเนี่ย
เมืองไทยประกันชีวิต ซอยสุขีหรือว่าฝั่ง ปากทางเข้าเกษตร
เดี๋ยวคุณตรง
สวัสดีฮะ
อยู่ไหน
แกให้เบอร์ประกันกบไป